สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันท้องเสียจนต้องเข้าโรงพยาบาล จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ๊ยอะไรเนี่ยปวดเคร่งแต่เช้าเลยเนี่ยฮะโอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดขี้หลายรอบไปเด้ทำไมไม่หายปวดอีกเนี่ย โอ๊ยปวดอืมแสบก้นเลยทีเดียว เมื่อคืนนี้กินอะไรลงไปนะทำไมถึงปวดคลี่ได้ขนาดนี้ เมื่อวานฉันกินอะไรไปบ้างนะ ฉันจำไม่ได้อะปวดปวดโอ้ยเสร็จสักที ชิงชิงไปเล่นเกมต่อเออโอ๊ย ปวดขี้ได้ขนาดนี้ โอ๊ย อันนี้ก็กดจะไม่ได้แล้ว ต้องขึ้นไปคลี่ข้างบน เอ้ย ข้างล่างขี้แบบ กดนะว่ากดไม่ค่อยลงเนี่ย หรือว่าฉันจะต้องคลี่แตกสักเก่งอะห้องน้ำข้างบนมีไหมเนี่ย โอ๊ย ไม่ได้สำรวจเลยไปย้ายบ้านมาใหม่แม่ห้องน้ำข้างบนมีไหมคะ ไม่มีจ้ามีแค่ข้างล่าง เอ้า เป็นไรอะลูกฮะ ไม่มีอะไรค่ะแค่ปวดขี้เฉยๆ ข้างล่างก็มีไม่ไปขี้เหรอลูก น้ำมันกดไม่ค่อยลงอะค่ะแม่ อุ้ย โอ๊ย ขี้ไปเถอะไม่เป็นไรหรอก กดไม่ลงก็ค่อยให้แม่มากดให้ใหม่ปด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 กลิ่นก็เหม็น เหมือนมีอะไรตุยเย่ในนี้เลยอะในท้องฉัน วันตุยเย่ในท้องฉันละมั้งเนี่ย โอ๊ยเออหนึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ยยังไม่ออกจากห้องน้ำเลย โอ๊ยไปแล้วไปแล้วโอ๊ยขี้เสร็จแล้ว ไปดูหนังกันดีกว่าเฮ้ย ปุ๊ดโอ๊ยช่างมันเถอะมันแค่ตด เอ้ยอะไรอะตลกจังเลย เฮ้ย เป็นอย่างนี้เหรอ ปูดเบะฮะกินอะไรอะกินอะไรอะเอ๊ะ ตายแล้วนี่ฉันขี้แตกสังเกตเหรอเนี่ยตายแล้ว โอ๊ยจะไม่ไหวแล้วนะเนี่ยนี่ฉันปวดขี้หรือว่าฉันท้องเสียแน่เนี่ยปลูดเฮ้ยขี้แต่สเกงก็ไม่ว่านะคะ ไม่เป็นไรหรอกกินกบห้องก็ไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอนึกก่อนนะว่าฉันกินอะไรเข้าไปเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้นี่หว่าไม่ใช่เมื่อวานเมื่อคืนนี้ย้อนภาพตัดไปของเมื่อคืนนี้ โอ้ยหิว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 มีอะไรกินบ้างในตู้เย็น โอ้โหโล่งโจ้งเลย ไม่มีอะไรให้ฉันกินเหรอเนี่ย เฮ้ย นี่มีปลากระป๋องมาม่าแล้วก็ ย ยำช้างน้อยแล้วก็ชีสแล้วก็ พิซซ่า ถ้างั้นเราก็มาปนกินกันเลยดิไม่เป็นไรหรอกมั้งแล้วก็มีขาแล้วก็มีขาไก่ด้วยถ้างั้นเอามาปนกินไม่เป็นไรหรอกมั้งเออ อืมของแซ่บแซ่บกินรวมกันทั้งหมดอร่อยอร่อยโคตรของโคตรอร่อยเลยอ่ะ อืมอร่อยที่สุดในโลกเลย อร่อยมากเลยอะกินปนกันอย่างนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ต้องกินปนผสมปนเปลี่ยนกันแบบนี้บ้างละอร่อยจริงๆล่ะไม่อยากจะโม้อะครับ กินเสร็จแล้วกินหมดแล้วเดี๋ยวจานเนี้ยค่อยเอาไปเก็บทีหลังพรุ่งนี้เช้า เอ้ยตอนเช้าขอเข้านอนก่อนดีกว่าลาลาลา โอ้ยจุกจุก อ๋อฉันนึกได้แล้วเมื่อคืนนี้ฉันกินอาหารปนกันนี่นาโอ๊ยไม่ไหวแล้วปวดอีกแล้วต้องให้พ่อพาไปโรงพยาบาลแล้วแหละโอ๊ย เอ้ยมันจะเตะเสียงเกงแล้ว พ่อพ่อขา พ่อมีอะไรลูกหนูเครียดหนูเข้าห้องน้ำมาหลายรอบแล้วนะ หนูว่าหนูท้องเสียแน่ๆเลยอ่ะเข้ามาสิบรอบแล้วหนูไม่มีแรงเดินแล้วพาหนูพาหนูไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมคะ ได้สิจ้าลูกไปเดี๋ยวพ่อพาไปนะเหมือนหนูจะท้องเสียยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ ถ้าเกิดได้นอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือแล้วก็เดี๋ยวพ่อจะกลับมาเอาชุด แล้วก็เอาแม่ไปนอนเฝ้านะลูกนะ ค่ะไม่เป็นไรมากใช่ไหมลูกไม่เป็นไรมากแค่ท้องแค่เข้าห้องน้ำหลายรอบไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ค่ะมาเดี๋ยวพ่ออุ้มมา พ่อหนูปวดอื้ออั้นไว้ก่อนลูกมันอั้นไม่ได้แล้วมันอั้นไม่อยู่แล้วพ่อต้องรีบซิ่งนะคะ รู้แล้วนะรู้แล้ว กินอาหารปนกันเป็นเหตุสังเกตได้ สุดท้ายก็ได้นอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือทีนี้ก็ว้าวุ่นไปเลยสิครับ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเอาตกเตียงบ๊ายบายค่ะจุ๊บมั่ว บ๊ายบายตกเตียงเสยลูกฉัน